สวัสดีค่ะ หนู number 70 ค่ะล็อตเดือนกุมภาพันธ์ หนูยังไม่มีเจ้าของนะคะ แต่ด้วยอาถรรพ์ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พอคลิปปล่อยแล้ว หนูจะมีเจ้าของหรือยัง แต่ว่าวันนี้ค่ะ หนูมีไอเทมเด็ดมานำเสนอ ให้กับคุณผู้ปกครองที่รักในการอุ้มชินชิล่าแบบพวกเราให้มีความสุขมากๆ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ และรายการ Unbox ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาเสนอไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็สอบถามกันมาเหมือนกัน เนื่องจากแบบนี้เราจะทราบกันอยู่แล้วว่าทุกครั้งที่อาบทรายให้เด็กๆอะค่ะ พี่จะบอกเสมอว่าให้ทิ้งระยะเวลาไว้ก่อนประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง เราค่อยเล่นกับเด็กๆนะ เพราะว่าการอาบทรายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีฝุ่น เกาะเปื้อนตามขนทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าบางท่านแบบ ไม่เอาอะอยากเล่นกับลูกเลย
No.
ไม่อยากทิ้งระยะเวลาทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไอเทมเด็ดค่ะ แต่ก่อนอื่นแน่นอนนางแบบของเราต้องอาบทรายก่อนนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยกิตติมศักดิ์ของเราอีกแล้วนะคะ กับคุณชุ่มของเรานี่เองค่ะ งบน้อยนะคะ เราก็จะอยู่กันแค่นี้ละค่ะ คุณชุ่มก็จะเอาโถอาบทรายใส่ไปให้น้องก่อนนะคะ เราก็จะให้น้องอาบทรายก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ไปดูเขาอาบน้ำกัน ตอนนี้นะคะ เจ้าสาวน้อยของเราก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ความตลกคือเมื่อกี้เราเอาเข้าไปสีอะไรนะจำได้ไหม Black Velvet ใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องได้เปลี่ยนเป็นสี charcoal สีอะไรล่ะเทาอ่อนอะไรอะ Violet Ebony Violet Velvet <laughs> สีอะไรล่ะ ประมาณนั้น ซึ่งปกตินะคะ ถ้าเกิดพี่แนะนำเนี่ยพอน้องอาบทรายเสร็จแบบนี้ เราก็จะเอาที่อาบทรายออกถูกไหมเราก็จะเอาที่อาบทรายออก พอออกเสร็จปุ๊บ เราก็จะปล่อยให้น้องวิ่งอยู่ในกรงแบบนี้ค่ะสัก 4-5 ชั่วโมงยังไม่จับอุ้มเล่น เพราะสังเกตเลยว่าที่ขนน่ะจะเปื้อนไปด้วยทรายทั้งหมดเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมีไอเทมเด็ดมานำเสนอ แต่ก่อนอื่น เราต้องให้สัญญาณกับผู้ช่วยของเราเข้ามาก่อนนะคะ ผู้ช่วยชุ่มเหมือนเดิมค่ะ <laughs> บอกแล้วธุรกิจครอบครัวมีกันอยู่แค่นี้แหละ นี่นะคะ เราก็จะเอาน้องออกมา มาลูกมา นี่เห็นไหมคะว่าขนก็จะเปื้อนไปด้วยทรายทั้งหมดเลยเดี๋ยวให้ชุ่มเป็นคน ถือน้องนะคะ พี่จะได้เสนอไอเทมเด็ดได้อย่างเรียบร้อย ไอเทมเด็ดที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องดูดฝุ่นสารพัดประโยชน์ เหมือนโดเรมอนไหม <laughs> ซึ่งเครื่องดูดฝุ่นของที่ฟาร์ม Fairychin นะคะ มีทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ จริงๆ อันนี้มันคือเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ในเหมือนแบบสำนักงานอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกัน อันนี้พี่มีแกะแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ น่ารักสวยสดใส แล้วก็วิธีการใช้เราก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ดูดอย่างนี้เลย เห็นไหม นี่ดูดขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมคะว่าทรายที่มันติดกับตัวน้องเนี่ย มันก็จะถูกดูดขึ้นมาในนี้ เราไม่ต้องกดแรงนะคะ เราก็ดูดเบาๆ อย่างนี้ เห็นไหมคะ ทรายก็จะถูกดูดออกไป ประมาณแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวแรกสาธิตให้ดูก่อน ต่อไปตัวที่2นะคะ บางท่านอาจจะถนัดแบบนี้ บางท่านอาจจะถนัดแบบอันแรกก็แล้วแต่เลย ถนัดอันไหนก็ไม่ว่ากัน ถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยสามารถชาร์จได้ด้วย UPS นะคะ เอ้ย USB USB นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามจับแบบนี้ แต่อันนี้ค่ะ มันมีแค่2ปุ่มก็คือเปิดกับปิดอย่างนั้นเถอะ มันไม่มีแบบแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แค่นี้ นะคะ แล้วก็ถู นี่ ขนที่เสื่อมสภาพอะค่ะ ก็จะหลุดออกมาด้วย รวมถึงทรายที่เขาอาบเมื่อกี้อะค่ะ ก็จะหลุดออกมาด้วย นี่ประมาณนั้น เห็นไหมคะ มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบไดร์ผมแหละ เอาง่ายๆ นี่นะคะ ก็ถูได้เลย เพราะว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไร นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าสีขนจากที่เมื่อกี้มันเปื้อนทรายเต็มไปหมดเลย ก็ดูกลับมาดำขึ้นละ นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ขนที่มันเสื่อมสภาพเนี่ย มันก็จะถูกดูด ขึ้นมา เห็นไหมคะ นี่ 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 เห็นไหมคะ นี่ อย่างนี้ อันนี้เราลองให้ดูคร่าวๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะถูแบบนี้ค่ะ สักประมาณ 15-20 นาที ก็เหมือนเป็นการหวีขนให้ลูกประมาณนั้นนะคะ นี่ประมาณอย่างนี้ แค่นั้นเอง ส่วนวิธีการทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ก็ ง่ายมากเลย สมมุติว่าเราใช้งานเสร็จแล้ว ยิ่งดูดแล้วมันก็เพลินเนาะ นี่มันก็เพลิน เพลินทั้งผู้ปกครอง เพลินทั้งเด็กเลยค่ะ เด็กก็หลับตาพริ้มสบายใจ สมมุติว่าเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดเครื่อง หงายเครื่องขึ้น แล้วก็หมุน เห็นไหมคะว่า ทรายมันก็จะมีติดอยู่ขอบๆเต็มไปหมดเลยเราก็เอาไปทิ้งรวมถึงขนเนี่ยค่ะเราก็เอาไปทิ้งได้ นี่นะคะนี่ก็เป็นไอเทมเด็ดที่เอามาแนะนำในวันนี้แล้วก็ราคาไม่แพง200กว่าบาท300กว่าบาทแล้วแต่ว่าเราเลือกรุ่นไหน แล้วก็จบด้วยอันนี้ค่ะ ตัวนี้ถูกที่สุดคือซื้อที่ไอเกียนะคะ วิธีการอย่ากดลงไปนะเพราะถ้าเกิดกดลงไปเนี่ยก็คือว่าตัวกาวตรงนี้ค่ะมันก็จะไปดูดโดนขนทั้งหมดแล้วน้องจะเจ็บแค่ผิวเผินแค่นี้พอ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แค่นี้พอ แค่นี้เองค่ะเช็ดแล้ว เราก็จะสามารถเล่นกับน้องได้เร็วขึ้นนะคะถ้าเกิดเราทำแบบนี้นานอาจจะสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรายหมดแล้วเราก็อาจจะเล่นกับเขาได้เลยแต่ปกติพี่ก็จะแนะนำว่าพอเราทำแบบนี้ให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะให้เขาเบรกอยู่ในกรงสักครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็สามารถนำออกมาเล่นได้ เห็นไหมคะว่า before เมื่อกี้ที่ขนเปื้อนทรายกับตอนนี้สีขนแทบจะกลับมา แล้วก็สวยงามเหมือนเดิมละเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะใช่ไหมชอบไหมลูกชอบไหมลูกโอ้ชอบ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 โอ้ชอบมากชอบมากชอบมากโอ้ชอบมากชอบมากชอบมากพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาชอบหรือรำคาญพี่เหมือนกันนะชอบมากชอบมากชอบมากโอ้ชอบมาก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 ไม่ชอบมากชอบมาก โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะนี่ก็เป็นการอาบทรายกรูมขนง่ายๆนะคะแล้วก็สามารถทำให้เราเล่นกับน้องได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่ค่อยเป็นภูมิแพ้จากทรายเพราะว่าโดนทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสิบ๊ายบายค่ะ